สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับมีคำถามถามว่าอินทผลัมเนี่ยเราควรจะปลูกแบบไหนดี อินทผลัมเนี่ยมันมีต้นตัวผู้แล้วก็เป็นต้นตัวเมียนะครับซึ่งต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ถ้าเป็นตัวเมียก็คือจะเป็นดอกตัวเมียเนี่ยตลอดชีวิตเลยถ้าเป็นตัวผู้ก็เป็นช่อเกสรตัวผู้ไปตลอดชีวิตนะครับฉะนั้นเราก็มีต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียไว้เพื่อที่ผสมเกสรกัน นะครับมันก็ทำให้เราอ่ะ ต้องปลูกต้นตัวผู้ด้วยแล้วก็ต้นตัวเมียนะครับแต่ถ้าสมมติเราปลูกอินทผลัมเพาะเม็ดนะครับปลูกอินทผลัมเพาะเม็ดถูกมากต้นทุนอาจจะหลักร้อยนะครับอาจจะสองร้อย สามร้อยขึ้น ร้อย สองร้อย สามร้อยแล้วแต่นะครับที่เขาเพาะขายความขนาดความโตของต้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าถ้าอินทผลัมเพาะเม็ดอะสมมติเป็นสายพันธุ์บาฮีนะครับพอเป็นสายพันธุ์บาฮีเสร็จเราก็พันธุ์บาฮีมาเพาะพอพันธุ์บาฮีมาเพาะไปเสร็จลูกมันออกมาสมมติปลูกร้อยต้นอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ต้นเหมือนกับต้นแม่คือบาฮีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะมีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับตัวผู้ก็แบ่งเป็นเจ็ดสิบตัวเมียสามสิบนะครับ แล้วก็ไอ้ต้นตัวผู้เนี่ยที่เป็นหมันไม่มีเกสรตัวผู้อีกอีกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามสิบห้าต้น แล้วที่ใช้เกสรได้ก็อีกสามสิบห้าต้นนะครับส่วนตัวเมียส่วนตัวเมียสามสิบต้นนะครับซึ่งมันมีน้อยมากหลายๆคนเวลาปลูกอินทผลัมเขาอยากได้ต้นตัวตัวเมียเยอะๆนะครับ ตัวเมียก็คือมี เอ่อยี่สิบแปดต้นที่กินแล้วไม่ฝาดนะครับเอ้ยที่กินแล้วฝาดส่วนอีกสองต้นน่ะกินแล้วไม่ฝาดฉะนั้นหนึ่งร้อยต้นได้อินทผลัมที่เป็นตัวเมียดีๆเนี่ย สองต้นนะครับแล้วตัวผู้ประมาณสักสามสิบต้นฉะนั้นอินทผลัมมันใช้พื้นที่ในการปลูกค่อนข้างห่างก็คืออาจจะเป็นแปดเมตรคูณแปดเมตรเนี่ยมันมันใช้พื้นที่เยอะหนึ่งไร่เนี่ยมันปลูกได้ไม่กี่ต้นหรอกฉะนั้นถ้าปลูกอินทผลัมร้อยต้นน่ะเราก็น่าจะใช้พื้นที่เยอะอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นผมจึงคิดว่าการปลูกอินทผลัมโดยใช้เพาะเม็ดอ่ะไม่เหมาะนะครับผมไม่แนะนำเลยมันเป็นการ เปลืองพื้นที่เปลืองเวลาเปลืองทุกๆทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับถ้าใครอยากปลูกอินทผลัมมาไว้กินจริงๆนะหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็มีราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน แล้วแต่ขนาดต้นนะครับที่ที่เราจะไปซื้อเข้ามาได้นะตามแหล่งที่เขาขายอยู่แบบนี้จะดีกว่านะครับแพงหน่อยแต่ต้นนึงอ่ะมันได้ชัวร์ คือถ้าปลูกเป็นบาฮีตัวเมียก็ได้บาฮีตัวเมียมาเลยนะฉะนั้นแนะนำคือไม่ต้องปลูกตัวผู้นะครับไม่ต้องปลูกตัวผู้เลย ไปปลูกเฉพาะต้นตัวเมียแล้วตัวผู้ก็คือเราก็หาซื้อเกสรที่ใครขายแล้วเราก็ซื้อเข้ามาแล้วก็ค่อยมาพ่นตอนผสมเกสรเอานะครับส่วน ขุดหนอขุดหนอเนี่ยเน้นว่าต้องเป็นหน่อที่ อยู่ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ต่างประเทศอ่ะเวลาเรามาชำเสร็จแล้วมีเปอร์เซ็นต์การรอดน้อยมากนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองฉะนั้นถ้าเราเป็นมือใหม่ด้วยไม่แนะนำเลยชำค่อนข้างยากมากฉะนั้น เอาหน่อที่มันอยู่ในไทยนี่แหละใครขายหน่อที่อยู่ในไทยมันอาจจะแพงหน่อยที่แบบหน่อตัดสดยังไม่ชำอาจจะอยู่ราคาอยู่พันหกเจ็ดพันแต่ถ้าหน่อที่ตัดสดชำติดแล้วอาจจะเป็นเจ็ดแปดพันเก้าพันแล้วแต่นะครับตอนนี้อินทผลัมมันก็เริ่มมีการปลูกกันเยอะขึ้นนะครับราคาก็คงจะถูกลงแล้วนะครับใน หนึ่งถึงสอง ปีหน้าเนี่ยเราก็อาจจะได้ต้นพันธุ์ในราคาที่ไม่แพงนะฉะนั้นก็เลือกเอานะครับสรุปเลยนะถ้าใครจะปลูกอินทผลัมนะครับแนะนำเป็นหนึ่งเพาะเนื้อเยื่อนะครับสองกับขุดหน่อในประเทศไทยเท่านั้นนะครับโอเควันนี้ผม Montri Garden นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ